สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ สวัสดี ทั้งคนไทยและคนต่างประเทศ สวัสดีพร้อมกัน สวัสดีทั่วโลกเลยนะคะ วันนี้แม่หมอก็จะมา ตรวจเช็คดวงชะตาสำหรับท่านที่เกิดอยู่ใน ราศีกรกฎนะคะ ท่านที่เกิดในราศีกรกฎดวงประจำเดือนกรกฎาคม 2568 นะคะ ท่านที่เกิดอยู่ในราศีกรกฎ ดูจาก ไพ่แม่หมอตรวจเช็คดวงชะตาดูจากไพ่นะคะ ก็จะหมายถึง ราศีกรกฎก็หมายถึงคนที่เกิดระหว่างวันที่ 16 กรกฎาคมไปจนถึงวันที่ 15 สิงหาคมนะคะ ที่เรามาตรวจเช็คดูดวงชะตากัน ช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ ท่านที่เกิดในราศีกรกฎ ตามพื้นฐานดวงชะตาของท่านแล้ว คือตัวท่านนั้นมีสถานะความเป็นอยู่ที่ดีที่มั่นคงอยู่นะคะ หรือจะเป็นเรื่องฐานะการเงินก็ยังดีก็ยังมั่นคงอยู่ อันนี้โดยสภาพทั่วๆไปฐานะการเงินและความเป็นอยู่อยู่สุขสบายดี แต่ พอมาสู่ช่วงเดือนนี้เดือนกรกฎาคมนี้ มันก็จะมีเรื่องราวในเรื่อง หลายเรื่องมันแปรเปลี่ยนไปนะคะ ทีนี้เรามาเจาะดูทีละเรื่อง มาดูเรื่องหน้าที่การงานก่อน สำหรับเรื่องหน้าที่การงานนั้น ช่วงเดือนนี้ดวงการงานไม่แจ่มใสเลยนะคะ ไม่ว่าท่านนี้ จะทำงานองค์กรใดก็ตาม หรือทำงานรับราชการ หรือทำธุรกิจส่วนตัว ด้านการงานมันยังนิ่งๆ นั่นก็หมายความว่า ท่าน การงานของท่านที่ทำอยู่ณเวลานี้ ท่านอยู่ในตำแหน่งอะไรเงินเดือนเท่าไหร่ มันก็ยังอยู่แค่นั้นนะคะ มันยังไม่ได้ก้าวหน้า มันยังไม่ได้เติบโต มันยังไม่ได้ดีขึ้น มันยังทรงตัวอยู่นะคะ ท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัวนั้น ก่อนหน้านี้อาจจะมีคนหลั่งไหลมารับใช้บริการท่านมากมาย แต่พอมาสู่ช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ ดูมันนิ่ง มันเงียบ มันเงียบมากๆเลยนะคะ ด้านการงาน แต่จะอย่างไรก็ตามถึงแม้ว่ามันจะนิ่ง มันจะเงียบ แต่ ท่านทำมาก็ เรื่องการค้าขายก็ไม่ได้ขาดทุนนะคะ คือมันก็ไปได้เรื่อยก็พอมีกำไรอยู่ แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้มีมากอย่างที่ท่านตั้งใจอยากจะให้เป็นนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นเทียบกับก่อนหน้านั้นก่อนที่จะมาเป็นเดือนกรกฎานั้น ท่าน วางเป้าหมายเอาไว้ว่า เราลงทุนแค่นี้จะต้องได้กำไรเท่านั้นเท่านี้แล้วมันก็ได้ดั่งใจดั่งหวังนะคะ ทีนี้พอมาสู่ช่วงเดือนกรกฎาคมเดือนนี้ มัน นิ่งมันเงียบไม่มีคนหลั่งไหลมารับใช้บริการเลยนานๆมีมาครั้งนานๆมีมาครั้ง ดังนั้นท่านก็เลยตึงเครียดดังนั้นแต่อย่างไรก็ตาม มันก็ไม่ได้กระทบเรื่องการเงินของท่านหรอกเพราะว่าฐานะการเงินของท่านนั้นมันก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีที่มาตรฐานมั่นคงอยู่นะคะ และสถานการณ์อย่างนี้ มันเห็นชัดเจนในช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะ พอเข้าสู่ช่วงครึ่งเดือนหลัง การงานถึงจะสร้างเงินให้กับท่านได้ดีนะคะ มันจะมีอุปสรรคก็แค่ช่วงครึ่งเดือนแรกเท่านั้นเอง พอมาช่วงครึ่งเดือนหลังโดยเฉพาะ ช่วงวันที่ 20 กรกฎาคมเป็นต้นไปนั่นแหละ ดวงการงานก็เริ่มดีคนก็เริ่มทยอยมาหลั่งไหลมารับใช้บริการทำให้ท่านนี้เป็นสุขใจเป็นปลื้มใจได้ในช่วงนั้นนะคะ ช่วงครึ่งเดือนแรกนั้น สถานการณ์มันยังนิ่งๆไม่ว่าท่านจะคิดการใดวางแผนอะไรจะกระทำอะไรมันก็ยังดำเนินการไปไม่ได้นะคะโน่นมันจะไปดำเนินการได้ก็ช่วงครึ่งเดือนหลังนั่นแหละ ทีนี้มาดูเรื่องการเงิน สำหรับการเงินในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ การเงินก็ดีพอประมาณนะคะ ไม่ได้ดีมาก แต่ท่านก็ยัง อุ่นใจอยู่ก็คือ ฐานะการเงิน ของท่าน มันก็ยังดียังมั่นคงอยู่เพียงแต่ว่าช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ การเงินมันยังไม่ได้ดั่งใจอย่างที่หวังเท่านั้นเอง แต่ท่านก็ไม่ได้มีอุปสรรคท่านก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้เป็นอิทธิพลทำให้ท่านนี้ต้อง เดือดเนื้อร้อนใจอะไรมากมายนะคะเพียงแต่ว่าอาจจะหงุดหงิดอารมณ์หัวเสียหัวร้อนบ้างเล็กน้อยที่เราคาดการใดมันไม่ได้ดั่งใจดั่งหวังเท่านั้นเอง ทีนี้มาดูเรื่องแห่งความรัก สำหรับความรักแล้ว ท่านที่เกิดราศีกรกฎ ในเดือนกรกฎาคมนี้ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี แม่หมอจะแยกความรักออกเป็น2แบบ 1. ความรักสำหรับคนโสด 2. ความรักสำหรับคนที่มีคู่หรือว่าเป็นครอบครัวนะคะ เรามาดูความรักสำหรับคนโสดก่อน ในช่วงเดือนนี้เดือนกรกฎาคมนี้ ก็จะมีคน นำเอาความรักมาสู่ตัวท่านอยู่นะคะ เอาความรักที่ดีมาสู่ตัวท่านมารัก เอารักแท้มานะคะเอารักเป็นเรื่องเป็นราวเอารักแท้ มา แต่ทีนี้ว่าถึงแม้ว่าจะมีความรักจริงรักจังเอารักแท้มาก็จริงอยู่ แต่ เราก็อาจจะยังไม่สามารถที่จะคาดหวังได้นะคะ เพราะว่า คนที่มารักมาชอบเรานั้น ถึงแม้ว่าเอาความรักเป็นจริงเป็นจังมาสู่ตัวเรา แต่ว่าด้านแห่งความสัมพันธ์รักนั้น มันไม่อบอุ่น เพราะว่าคนที่เรารักนั้น เขาก็อยู่อีกแห่งหนึ่ง อาจจะด้วยหน้าที่การงานอาจจะทำงานอยู่แห่งหนึ่งทำงานอยู่ต่างจังหวัดหรือต่างประเทศหรือ อยู่ที่อื่น อะไรอย่างนี้นะคะดังนั้นความรักมันก็ไม่อบอุ่นมันก็ไม่กลมเกลียว เพราะฉะนั้นเราก็เลยยังคาดหวังแห่งความ มั่นคงที่จะลงเอยกันอย่างนี้ยังคาดหวังไม่ได้นะคะ ก็เอาเป็นว่าเดือนนี้ เราก็ต้อง รอดูสถานการณ์ไปก่อนนะคะ ยังไม่สามารถที่จะตัดสินใจว่านี่เป็นคู่จริงๆนะคะถึงแม้ว่ารักจริงก็ตามนะคะ ทีนี้มาดู ความรักสำหรับคนที่มีคู่หรือว่าเป็นสถาบันครอบครัวนะคะ ด้านความรักในครอบครัวนี้อบอุ่นกลมเกลียวเหนียวแน่นดีมากนะคะ อยู่เย็นเป็นสุขกันทั้งสามีและภรรยานะคะเป็นครอบครัวที่มั่นคงดีมีความรักใคร่ อบอุ่นกันดีทั้งครอบครัวทั้งลูกเต้าลูกหลานนั่นแหละ ก็ดีกันก็เป็นว่าไม่มีปัญหาไม่อุปสรรคอันใด ทีนี้เรามาดูเรื่องเคราะห์ สำหรับเรื่องเคราะห์นั้น เรื่องเคราะห์อุบัติเหตุเพศภัย ยังไม่มีนะคะ ไม่มีอุบัติเหตุเพศภัยแต่ถ้าว่า มันจะมีเคราะห์ในรูปแบบว่า เรื่องสุขภาพ นั่นก็คือขอให้ท่านนี้ ระมัดระวังเรื่องสุขภาพด้วยนะคะเพราะว่า ช่วงเดือนนี้ ท่านอาจจะมีอาการเจ็บไข้ได้ป่วยเกี่ยวกับเรื่อง หลอดลมนะคะเกี่ยวกับเรื่องหลอดลม ลมหายใจอะไรอย่างนี้นะคะพวกปอดอะไรอย่างนี้พวกปอดพวกตับอะไรอย่างนี้ หรือว่าเป็นหวัดคัดจมูก หรือว่า แน่นหน้าอกอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าท่านก็สามารถที่จะรักษาหายอยู่หรอกนะคะ หรือบางคนถ้าไม่เกี่ยวกับสุขภาพลักษณะแม่หมอบอก ท่านก็อาจจะมีข้อในรูปแบบว่า มีเกณฑ์ได้จับจ่ายใช้สอยเงินเยอะ จับจ่ายใช้สอย ในสิ่งที่ จำเป็น ถ้าเราไม่จ่ายมันก็ไม่ได้อย่างเช่นบางคน พัดลมเสียนี่ก็ต้องจำเป็นต้องเอาไปซ่อมไม่เอาไปซ่อมใช้มันก็อากาศร้อนมันก็จะทนไม่ได้ในความร้อนอะไรอย่างนี้นะคะยกตัวอย่าง คือมันต้องมีเหตุที่จะต้องจับจ่ายในสิ่งที่จำเป็นนะคะ ต่อไป เรามาดู ปัญหา ปัญหาของท่านนั้น ก็จะมีแค่ช่วง ระยะแรกๆนั่นแหละ คือช่วงระยะแรกเรื่องการงานอย่างที่แม่หมอบอกไว้นั่นแหละ ช่วงครึ่งเดือนแรกนั้นไม่ว่าท่านจะคาดคะเนคาดการใดในเรื่องการงาน มันยังไม่ได้ดังใจดังหวังมันยังนิ่งๆนะคะมันยังทำให้ท่านนี้หัวเสียหัวร้อนเป็นอารมณ์ นะคะ แต่ท่านจะโชคดี ในช่วงครึ่งเดือนหลัง โดยเฉพาะช่วงวันที่ 20 เป็นต้นไป นะคะ โชคลาภต่างๆเริ่มสะพัดมาเริ่มหมุนเวียนมา การเงินก็เริ่มมาการค้าขายก็ทำมาค้าขึ้นได้กำไรได้ดั่งใจดั่งหวังนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะไปดีในช่วงไปปลายเดือนกรกฎาคมช่วงนั้นแหละถึงจะหายใจคล่องนะคะ ช่วงครึ่งเดือนหลังนั้นท่านคาดการใดคาดคะเนเรื่องอะไรมันก็จะได้ดั่งใจดั่งหวังนะคะ โอเค แม่หมอก็จะขอจบไว้แต่เพียงแค่นี้นะคะ และในการตรวจเช็คดวงชะตานี้ แม่หมอดูเป็นภาพรวมนะคะ แม่หมอไม่ได้เจาะดูดวงของคนใดคนหนึ่งโดยตรงนะคะ แต่การดูนี้ จะแม่นยำฉมังยิ่งนักนะคะ ดังนั้น หากใครต้องการที่อยากจะตรวจเช็คดวงชะตา เพื่อเป็นดวงส่วนตัวของเราแล้วยิ่งจะแม่นยำ ก็ให้มาดูดวงชะตากับแม่หมอที่บ้านนี้นะคะ แม่หมอคิดค่าครูเพียง200 บาทนะคะ หรือหากแม้นว่า ใครไม่สะดวกมาดูดวงกับแม่หมอที่บ้านเพราะว่า บ้านอยู่ห่างไกลกัน เราก็มาดูกันทางออนไลน์ก็ได้นะคะ มาดูกันทางออนไลน์โดยแม่หมอให้ เบอร์โทรไว้ตรงนี้แล้วก็ให้ Line ID ไว้ตรงนี้นะคะ ก็ให้โทรมาก่อนแอดไลน์มาเป็นเพื่อนกันนะคะ เมื่อมาเป็นเพื่อนกันแล้วหากท่านต้องการที่อยากจะตรวจเช็คดวงชะตา ก็โทรมานัดแม่หมอนะคะบอกว่าท่านอยากจะดูดวงชะตาในช่วงวันอะไรเวลาอะไร แล้วเราก็มาดูกันเลยแม่หมอก็จะเปิดกล้องวิดีโอท่านก็จะเห็นแม่หมอแม่หมอก็เห็นท่าน และท่านก็สามารถที่จะเลือกไพ่ได้ด้วย มือของท่านด้วยพลังจิตพิเศษ sixth sense ของท่าน ได้อย่างแม่นยำฉมังยิ่งนักนะคะ โอเค แม่หมอก็จะขอจบไว้แต่เพียงแค่นี้ เราคอยพบกันอีกครั้งในเดือนหน้าคือเดือนสิงหาคมนะคะ แม่หมอก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปวิดีโอของแม่หมอ ขอทุกท่านจงมีความสุขทั้งใจและกายตลอดไปตลอดกาลบ๊ายบาย